สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถค่ายตลาดแต่คนมักมองข้ามครับ เพราะในกลุ่มเดียวกัน คนมักจะสนใจรุ่นก่อนหน้าและรุ่นหลังจากรุ่นนี้ เลยทำให้มันมีจุดเด่นในเรื่องของราคาครับ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Marwin Auto Parts Benz is my life Body Part และของแต่งเบนซ์ครบจบที่เรา
Toyota Corolla หนึ่งจุดหก ลิตร เอส อี จี ขอขอบคุณคุณพงษ์สมาชิกของทางช่องที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ Corolla เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C segment ของทางค่าย Toyota เป็นรถรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางค่าย และได้รับความนิยมทั่วโลก อยู่ในสายการผลิตอย่างยาวนาน มียอดการผลิตสะสมรวมมากกว่า สี่สิบสี่ ล้านคัน เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสอง เจนครับ เจนที่ หนึ่ง อี สิบ ในปี หนึ่งเก้าหกหก เจนที่ สอง อี ยี่สิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจนที่ สาม อี สามสิบ ถึง อี หกสิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เจนที่ สี่ อี เจ็ดสิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เจนที่ ห้า อี แปดสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เจนที่ หก อี เก้าสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เจนที่ เจ็ด อี หนึ่งร้อย ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจนที่ แปด อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เจนที่ เก้า อี หนึ่งสองศูนย์ อี หนึ่งสามศูนย์ ในปี สองพัน เจนที่ สิบ อี หนึ่งสี่ศูนย์ อี หนึ่งห้าศูนย์ ในปี สองพันห้า เจนที่ สิบเอ็ด อี หนึ่งหกศูนย์ ถึง อี หนึ่งแปดศูนย์ ในปี สองพันสิบสอง และเจนที่ สิบสอง อี สองหนึ่งศูนย์ ในปี สองพันสิบแปด ครับ โคโรล่าตั้งแต่เจนที่ หนึ่ง ถึงเจนที่ ห้า เป็นรถในกลุ่ม subcompact car นะครับ แต่หลังจากนั้นจนถึงณปัจจุบันเป็นรถในกลุ่ม compact car และโคโรล่าขึ้นชื่อในเรื่องความคุ้มค่าและความทนทานครับ รถที่รีวิวในวันนี้ Toyota Corolla หนึ่งจุดหก ลิตร เอส อี จี เจนที่ แปด รหัส อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ในบ้านเราเรียก AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพัน และรถคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ สำหรับฉายาในบ้านเราก็จะมีหน้าหนู ตูดเป็ด และตัว Minor Change จะเป็นโฉมตองหนึ่งครับ สำหรับความเป็นมาของ AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตอนเปิดตัวครั้งแรก มันเริ่มด้วยเครื่อง หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดหก ครับ แต่ไม่ตอบโจทย์กับลูกค้า เพราะว่าคู่แข่งดันออกเครื่อง หนึ่งจุดหก และดู body รูปโฉมสวยงามกว่าทุกประตูครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการ Minor Change ปรับหน้าตาเปลี่ยนไฟใหม่นะครับ ออกมาในเครื่อง หนึ่งจุด แปด ซึ่งจะมีฉายาว่า HiTorq และมีพ่วงท้ายคำว่า Altis ด้วย สำหรับคำว่า Altis เป็นครั้งแรกที่ Toyota พ่วงมาด้วย มันเป็นคำในภาษาลาตินครับ มาจากคำว่า Altus มีความหมายว่าเหนือกว่า ซึ่งแสดงว่าเหนือกว่าคู่แข่งนั่นเองครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ครับ บนฝากระโปรง สาม จุดครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ สำหรับเครื่องยนต์จะมีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส สี่ เอ เอฟ อี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบจุดสอง วินาที top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว สี่จุดแปด เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบสี่ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งหกห้า จนถึง หนึ่งเก้าห้า ครับปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตันครับ มิติของตัวรถกว้างคูณยาวคูณสูง หนึ่งจุดหกเก้า คูณ สี่จุดสามหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสามเก้า เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด ห้าสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ครับ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ลุงแนะนำให้เปลี่ยนสายน้ำมันก่อนนะครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถจะเป็นดอก แล้วก็ด้านบนจะเป็นพลาสติกหุ้มครับ ตอนป้ายแดงจะเป็นดอกพลาสติกสองดอก เป็นดอกเหล็กหนึ่งดอกสำหรับอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นกุญแจรวมกับรีโมทแล้วครับ กระจกเดิมติดรถบานหน้ากับบานหลังเป็นของ ที เอส จี ครับสำหรับกระจกประตูจะเป็นโลโก้ Toyota ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ วัสดุด้านบนเป็น soft touch ครับ ตรงนี้ของเดิมจะเป็นผ้าหุ้ม และด้านล่างเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บานเป็นอัตโนมัติหนึ่งบาน ร่องรอยจากการใช้งาน หนึ่งแสนหกหมื่น โลครับ ช่องใส่เอกสารอยู่ด้านล่าง เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้หกทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง รุ่นนี้มีหนุนหลังมาให้ด้วยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้สามระดับครับ หนึ่ง สอง สาม ที่เปิดฝากระโปรงท้ายและที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ มีที่พักเท้ามาให้เป็นแป้นพลาสติกครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องใส่ของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ช่องใส่เหรียญที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านเหล็กหุ้มด้วยยูริเทนครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งล่อน แต่ซื้อมือสองราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขนาดจับกระชับมือ วงกำลังดี แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สองทิศทางขึ้นลง ถุงลมนิรภัยมีมาให้หนึ่งลูกเฉพาะคนขับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้สามระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็นห้าจอหลักจากซ้ายไปขวา น้ำมันความเร็วถึง สองร้อยยี่สิบ ตำแหน่งเกียร์ วัดรอบและอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางมาในสไตล์ของ Toyota ยุค เก้าสิบ ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวโฉมสามห่วง ดูได้ว่ามันแทบไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ จริงๆมันไม่ได้ถึงกับเลวร้ายครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งของเขา ต้องบอกว่าคู่แข่งทำได้ดีกว่าทุกประตูครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง และจะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องแอร์หลวมกรอบแตกง่ายครับ วัสดุเฉพาะบริเวณนี้ที่เป็น soft touch ครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ตามสไตล์ในรถยุค เก้าสิบ ครับ ด้านบนจะทำให้วางของได้ ช่องแอร์วางคู่กันสองช่อง ด้านข้างจะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินกับไล่ฝ้าด้านหลังครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน แต่สีสันไม่ถูกใจลุงครับ นาฬิกาดิจิตอล วิทยุขนาดวันดิน อันนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก มือเลื่อน ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน โหมดการใช้งาน อากาศภายในภายนอก ปรับอุณหภูมิไม่มีฮีตเตอร์นะครับ เปิดปิดการทำงานและปรับแรงลมได้ สี่ ระดับครับ ด้านล่างเป็นเก๊ะเก็บของขนาดทูดิน ลึกประมาณเกือบหนึ่งฝ่ามือครับ ของเดิมจะเป็นพลาสติก อันนี้คุณพงษ์เขาไปหุ้มมาเพิ่มครับ ถ้าเป็นในโฉม HiTorq มันจะแบ่งออกเป็นสองช่องครับ ด้านบนจะเป็นช่องเก็บของแบบมีฝาปิด ด้านล่างจะเป็นที่วางแก้วครับ ที่เขี่ยบุหรี่ ที่จุดบุหรี่ และถาดใส่ของกระจุกกระจิกครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด หลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็น สาม สปีด เพราะตรงนี้ครับ L สอง และก็ D มีปุ่ม Overdrive อยู่ตรงด้านข้าง สามารถจอดแปะได้ครับ ดึงลงมาได้เลย ช่องใส่เศษเหรียญขึ้นทางด่วนและเบรกมือครับ ตัววัสดุจะเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูนิเทน อยู่ทางฝั่งพวงมาลัยขวาครับ การใช้งานก็ตามปกติทั่วไปครับ ที่พักแขนตัววัสดุเป็นพลาสติกครับ เวลาเหงื่อออกมันลื่น ระยะถือว่าโอเค ตำแหน่งในการใช้งานจริงดีมากครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือวัสดุเป็น soft touch เวลาเท้าโอเคครับ ระยะถือว่าใช้ได้ ข้างใต้ที่พักแขนจะเป็นเก๊ะเก็บของมีสองชั้นครับ ชั้นที่หนึ่งเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิก ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ สำหรับชั้นที่สองเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ เก๊ะใส่ของของรถรุ่นนี้เป็นอะไรที่ลุงชอบมากครับ ใหญ่กว้างจุของได้เยอะ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่งเลยครับ แต่วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปอย่างเดียวนะ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ความกว้างถือว่าโอเค แต่ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ เวลาใช้งานจริงมันมองไม่เห็นเสาซีทั้งสองด้าน มอเตอร์ไซค์จอดด้านข้างลำบากครับ จะไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ทางด้านหน้านะครับ แต่มีไฟส่องห้องโดยสารมาให้หนึ่งจุดก็คืออยู่ระหว่างเบาะคู่หน้า การใช้งานตามปกติทั่วไปครับ ที่ลุงชอบใจอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุหลังคาครับ ฉนวนบุมาดีมาก ม่านบังแดด วัสดุด้านนอกดีครับ แต่ด้านในเป็นกระดาษอัดค่อนข้างกองแก๊ง ด้านซ้ายมือจะมีกระจกส่องหน้ามาให้หนึ่งอันครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถดี มือจับหลังคามีมาให้สามอัน ยกเว้นฝั่งคนขับครับ เบาะที่นั่งคนขับทำได้ไม่เลวครับ ตัวเบาะของเดิมวัสดุจะหุ้มด้วยผ้านะครับ เบาะค่อนข้างใหญ่ แบ กว้าง นั่งสบาย สำหรับพนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งดีครับ หัวหมอนเป็นอะไรที่ลุงชอบมากครับ ปรับความสูงได้ห้าระดับ และปรับเอนมาด้านหน้าด้วย ทำให้ตำแหน่งดีมากครับ การใช้งานจริงชอบมาก เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง ความรู้สึกในการนั่งมันค่อนข้างจมครับ ไม่ได้แตกต่างจากโฉมสามห่วงเท่าใดนัก แต่พื้นที่ legroom ทำได้ดีครับ จุดที่แคบที่สุด สี่ นิ้ว พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก พอด้านซ้ายกับด้านขวาขาสามารถเหยียดได้สุดเท่ากันเลยครับ เวลาที่เราเหยียดสุด พื้นที่จะเหลืออยู่ประมาณ สาม นิ้วถึงจะกระแทกคอนโซลครับ headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นกับอีก สี่ นิ้วครับ กระจกด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังครับ ด้านหลังที่เบาะแถวสองจะติดที่เสา C แผงประตูแถวสอง soft touch soft touch ตรงนี้ของเดิมเป็นผ้านะครับ และด้านล่างเป็นพลาสติกขึ้นรูป ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารมาให้สองช่อง ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ เบาะที่นั่งแถวสองถือว่าโอเค ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในยุค เก้าสิบ ครับ ตัวเบาะใหญ่หนา พนักพิงองศาชันไปนิดนึงครับ แต่พอรับได้ หัวหมอนตามสไตล์ของรถในยุคนั้นเป็นแบบ fix ตำแหน่งครับ headroom มีอยู่ สี่ นิ้วครับ ข้อด้อยของรถรุ่นนี้ก็คือ legroom ของเบาะแถวสองครับ พอดีเป๊ะเลยสำหรับรถรุ่นนี้ถ้าเปรียบเทียบกับโฉมก่อนหน้าโฉมสามห่วง มันเน้นในเบาะคู่หน้าครับ ต่างกับโฉมสามห่วงที่เน้นทั้งสี่เบาะ เพราะฉะนั้นคู่หน้าของรถคันนี้นั่งสบายกว่าโฉมสามห่วง แต่แถวหลังแย่กว่าครับ พื้นที่วางเท้าทำได้ดีครับรางเบาะค่อนข้างสูงสอดเท้าได้สุด เอาเป็นว่าเวลานั่งทางไกลเปลี่ยนอิริยาบถได้แล้วกัน มีที่พักแขนมาให้หนึ่งอัน ขนาดถือว่าโอเค ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่ม C segment ด้วยกันครับ ด้านหลังของเดิมจะเป็นช่องทึบนะครับ แต่คันนี้คุณพงษ์เข้าไปเจาะเพื่อให้ใช้หยิบของทางด้านหลัง เพิ่มความอเนกประสงค์ได้ครับ
ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าเหมือนกับลูกกรอกชัดๆครับ หัวหมอนไม่มีมาให้ พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่ามันเป็นที่พักแขนด้วย ตัวเบาะถือว่าโอเคสุดครับ แต่เวลานั่งก็เหมือนกับนั่งเบาะมอเตอร์ไซค์สำหรับพื้นที่วางเท้าไม่มี เพราะว่ามันติดอุโมงค์เพลาขับครับ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าถึงจะพอนั่งได้บ้าง พอนั่งมันก็จะชนกับเบาะด้านหน้าด้วย ลักษณะการนั่งก็เหมือนจะล็อกตายพอสมควรครับ ตำแหน่งนี้โดยส่วนตัวลุงมองว่าเหมาะกับเด็กเท่านั้นครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร วิธีที่สอง ไขกุญแจครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีถึง ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรครับ ถ้าลุงจำไม่ผิด ลุงว่ามันน่าจะเยอะที่สุดในยุคนั้น วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้นะครับ พื้นที่ทางเข้าค่อนข้างแคบนะครับ ลุงรู้สึกอึดอัดมาก แต่เข้ามาแล้วกว้างมากครับ ขนาดด้านหลังมีกระเป๋าใส่สัมภาระนะ ยังเข้ามานอนได้สบายๆเลยครับ ทางด้านขวามือ จะเป็นที่เก็บแม่แรงครับ ทางด้านซ้ายมือเป็นช่องเก็บของครับ ล้อยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กครับ อันนี้ล้อลายเดิมเลย ไฟสองห้องโดยสารจะอยู่บริเวณนี้ครับ ข้อดี หนึ่ง เป็นรถตลาดที่ราคาจับต้องได้ สอง เครื่องยนต์ทนทานดูแลง่าย ซ่อมง่าย ราคาไม่สูง ดมแก๊สทนครับ สาม ราคาอะไหล่ไม่แพง มีหลายเกรดที่เลือก สี่ อัตราสิ้นเปลือง ถ้ารถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ถือว่าประหยัดเห็นเลขสองหลักตลอดครับ ห้า ระบบแอร์เย็นมาก ถ้ารถสมบูรณ์ หก ศูนย์บริการและอู่ซ่อมที่ไหนก็ได้ทั่วไทยครับ ข้อเสีย หนึ่ง ภายในห้องโดยสารแคบ โดยเฉพาะเบาะแถวสอง คอนโซลดูโบราณถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งครับ สอง ช่วงล่างตามสไตล์โตโยต้ายวบยาบนิดนึง แต่ส่วนตัวลุงรับได้ครับ สาม อะไหล่เชียงกงเริ่มมีน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ในประเทศจากการระเบิดรถครับ สี่ การเก็บเสียงไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะเวลาที่เราวิ่งความเร็วสูงครับ ห้า เบาะที่นั่งจม เข้าออกลำบาก คนแก่และคนตัวใหญ่ไม่ชอบครับ หก ไม่มีที่วางแก้วน้ำมาให้ แต่สามารถเอาของ HiTorq มาใส่ได้ครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง ระบบความร้อน ถ้าถึงอายุต้องทำ ควรทำให้จบภายในทีเดียว จะได้ใช้งานได้ยาวๆครับ สอง ระบบแอร์ เสียตามอายุครับ แนะนำว่าให้ทำระบบความร้อนก่อน และค่อยเช็คระบบแอร์ทีหลัง ถ้าทำจบแอร์จะเย็นมากครับ สาม ถ้ารถดับกลางอากาศ ให้ลองเช็คหัวเทียน คอย จานจ่าย และคอนเดนเซอร์ครับ สี่ ระบบช่วงล่างแบบ multi-link มีจุดยึดหลายจุด แนะนำให้ซ่อมทีเดียวยกชุดครับ อย่าซ่อมทีละจุด ไม่งั้นไม่จบ ปวดหัวเปล่าๆครับ ห้า ระบบเกียร์ ส่วนใหญ่เป็นตามอายุ แต่เป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนครับ ก่อนที่จะซ่อมแนะนำให้ลองเช็คดูราคาเชียงกงก่อน ว่าราคาเกียร์เท่าไหร่ แล้วค่อยตัดสินใจครับ หก ยางรองแท่นเครื่อง ส่วนใหญ่เสียตามอายุ แนะนำให้ใช้ของแท้ครับ เจ็บทีเดียวจบ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงสิบ กิโลลิตร นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องยนต์ และถ้าเป็นเกียร์ธรรมดายิ่งประหยัดครับ คู่เปรียบ หนึ่ง Honda Civic สอง Nissan Sunny สาม Mazda Protege สี่ Ford Focus ห้า Subaru Impreza หก Hyundai Elantra และ เจ็ด Mitsubishi Lancer ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าจุดแปด จนถึง หกจุดสี่ แสนครับ สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน จนถึง หกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าราคาแพงกว่านี้ลุงไปเล่นรุ่นอื่นละครับ กับ Toyota Corolla โฉมตองหนึ่งเล่นได้อยู่แล้วครับ พื้นฐานเป็นรถซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำ แต่ที่หลายๆคนมองข้าม เพราะเนื่องจากตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดง ออปชั่นมันดูด้อยกว่าคู่แข่งครับ เลยทำให้หลายๆคนอาจจะติดแล้วก็หลงลืมกับมันไป แต่ในความเป็นจริง พอมันเป็นรถราคามือสองแล้ว ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ปียังได้และราคาจับต้องได้ง่ายครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Toyota โฉมหน้าหนู ตูดเป็ด และตองหนึ่ง จริงๆแล้วใช้ได้ทุกโฉมเลยครับ แต่ถ้าลุงจะเลือกเล่นเอง ลุงชอบตัว HiTorq ครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวรหัส เจ็ด เอ ลุงว่ามันใช้งานตอบสนองตอบโจทย์ได้ดีกว่าครับสำหรับในก๊วนลุงเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ใช้อยู่จนถึงณปัจจุบัน และวิ่งเกินหลักล้านกิโลเมตรไปแล้วครับ โดยที่ยังไม่ได้เปิดฝานะ เรื่องเครื่องนะครับ บอกได้เลยว่าอึดถึกทนจริงๆ ติดแก๊สได้ไม่มีปัญหา แต่อาจจะต้องหมั่นตรวจเช็คหน่อยครับ การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าโอเคนะ และเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เป็นช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ การใช้งานถือว่านิ่มนวลครับ หลังจากนี้ไปด้านหลังจะกลายเป็น torsion beam แล้วตั้งแต่โฉมหน้าหมูนะ ก็แล้วแต่เลือกครับ แต่ลุงว่าความน่าสนใจของมันก็คือคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามโฉมนี้ครับทำให้ราคามันค่อนข้างจะคล่อม กับโฉมตัวสามห่วงอยู่พอสมควร แต่ถ้าใครเลือกโฉมนี้เราก็จะได้รถในปีใหม่กว่าครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ